สำหรับรายได้ของที่นี่ก็คือ สองหมื่น
ข้อดีของเชอรี่สีทองมีอะไรบ้างคะ
คือเลี้ยงง่ายแล้วก็โตไวแล้วก็ขายได้เร็วด้วย อย่างเริ่มจากขายเลยคือเหรียญบาทตัวเล็กๆก็ขายได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
เราอยู่ที่พนัสนะคะ ก็จะมาดูการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะคะ เดี๋ยวให้พี่อั๋นแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อั๋นจากธนโชติฟาร์มหอยเชอรี่สีทองค่ะ พิกัดพรสซอยสิบเอ็ดอำเภอพนัสนิคม
ค่ะ
จังหวัดชลบุรีค่ะ
อ่าจังหวัดชลบุรีนะคะ เริ่มต้นยังไงถึงได้มาเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองค่ะ
เริ่มต้นจาก เลี้ยงเชอรี่ดำว่างงานแล้วก็เอ้ยลองเลี้ยงเชอรี่ดำดูแต่ว่า เชอรี่ดำก็ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ค่ะ ยังมันขายได้แค่เนื้ออย่างเดียว
อืมมันขายได้แค่เนื้อ
ใช่ค่ะ
แล้ว ข้อดีของเชอรี่สีทองมีอะไรบ้างคะ
คือเลี้ยงง่ายแล้วก็โตไวแล้วก็ขายได้เร็วด้วย อย่างเริ่มจากขายเลยคือเหรียญบาทตัวเล็กๆก็ขายได้แล้วค่ะ เราเริ่มส่งตั้งแต่ไซส์เหรียญบาท
อ่าเราเน้นขายเนื้อหรือว่าขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนคะตรงนี้
เน้นขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อนค่ะ
เน้นขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
แล้วก็ไซส์ขุน
ไซส์ขุนแล้วไข่
ไข่ก็ขายค่ะ
ไข่ก็ขายคือตอนถามตรงๆตอนเนี้ย ของพอส่งไหมคะ
ไม่พอ
ไม่พอมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย
มีเท่าไหร่ก็หมด
มีเท่าไหร่ก็หมด เราทำมานานหรือยังคะอันนี้
ทำมาปีเศษๆแล้วค่ะ
ปีเศษๆเนาะ อันนี้ที่เห็นตรงนี้จะเป็นบ่อซีเมนต์
ใช่ค่ะบ่อซีเมนต์
บ่อ บ่อวง
แบบนี้
อันนี้ขอแบบดูได้ไหมคะ
เดี๋ยวพี่ไปข้างหลัง เลี้ยงแบบธรรมชาติเลย
เลี้ยงเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าบ่ออะไรคะ
บ่อบ่อซีเมนต์ธรรมดา
บ่อซีเมนต์อันนี้บ่อสำหรับขุน ขุนเนื้อขุนตัวอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ค่ะ เลี้ยง
เลี้ยงขุน
ใช่ค่ะ
ขุนเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ตัวใหญ่แล้วนะเนี่ย
อันนี้ ตัวใหญ่ละอายุเท่าไหร่คะนี่
อันนี้ประมาณสามเดือน
สามเดือนอันนี้ไซส์สามเดือนมีเทคนิคดูไหมคะว่าแบบตัวตัวผู้ตัวเมียค่ะ
เนี่ย อันนี้ตัวผู้
อันนี้ตัวผู้
ตูดขาว ตัวเมียตูดดำ
อ่าตรงดูตรงตูดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลายตูดมันใช่ไหม
ใช่ เห็นไหม ตัวนี้จะเป็นตูดขาว อันนี้ตูดดำ
อันนี้ตูดขาวตัวผู้
ใช่ค่ะ
อันนี้ตัวเมีย
ตูดดำ
ตัวตูดดำอันนี้อาหาร
เก็บจากธรรมชาติเลยค่ะ
เก็บจากธรรมชาติ
พี่ไม่ได้ลงทุนเยอะ ไม่ได้ลงทุนอะไร
ก็จะมีจอบมีแหน
ใช่ค่ะ มีแค่นี้ มีจอก มีแหนจากธรรมชาติ แล้วก็จอกหูหนูธรรมชาติ
อันนี้ ไซส์สามเดือน
ใช่ค่ะ
เราใช้น้ำอะไรคะ
น้ำประปาค่ะ
น้ำประปา
ก่อนถ่ายน้ำพักน้ำสองชั่วโมงค่ะ
อันนี้คือ น้ำประปาที่ที่เราใช้เนี่ยคือพักน้ำแค่สองชั่วโมงใช้ได้เลย
ใช่ค่ะ ใช้ได้เลย
ก็คือไม่มีปัญหาไม่ต้องไปพักเป็นวัน
ไม่ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่เนาะ
แต่ละพื้นที่ใช่ค่ะ
อืมไซส์นี้เป็นไซส์เหรียญสิบ
ใช่ค่ะ
แล้ว ไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็จะใหญ่กว่านี้อีกเหรอคะ
ใช่ค่ะใหญ่กว่านี้
อ๋อ ไซส์เหรียญสิบนี้ถ้าเราจำหน่าย
ตัวละแปดบาทค่ะ
ตัวละแปดบาทค่ะ ท่านผู้ชม ในบ่อนี้ประมาณกี่ตัวคะ
<laughs> มีประมาณสอง สองถึงสามร้อยตัวค่ะมี
สองถึงสามร้อยตัว
บ่อละประมาณนี้
ไซส์เหรียญสิบคิดเป็นตัวตัวละแปดบาทค่ะ อันนี้เดี๋ยวขอวางน้องก่อนนะคะ เขาบอกว่ารสชาติมันมันจะไม่ค่อยเหนียวใช่ไหม
ใช่ไม่เหนียว
ก็คือแตกต่างจากเชอร์รี่ดำยังไงบ้างคะ
กรอบอร่อย มันไม่เหนียวแล้วมันก็กรอบเหมือนปลาหมึกอ่ะ
เหมือนปลาหมึก มันไม่เหนียวมันไม่แล้วก็กรอบกรอบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นการเพาะ เพาะจากลูกอ่ะ
อ๋อ
จากไข่แล้วก็
บ่อนี้จะเป็นก็คือมาพักขุน
เหมือนกัน ใช่ค่ะ
พักขุนไซส์สิบไซส์สิบเหรียญสิบ
พอเรา ใช่
บ่อนี้จะเป็นบ่อ
ฟักไข่
พักไข่
ฟัก
ฟักไข่
ใช่ค่ะ
อันนี้ที่เราเอาไข่มาใส่ตะกร้าค่ะ เขาเรียกว่าการ
ฟัก
เอาไข่มาฟักเพื่อที่จะให้เขาออกตัวอ่อน
ใช่ ออกตัวอ่อนจะเป็นตัวเล็กๆเนี่ย
ฟักนานไหมคะ
ประมาณสิบวัน
ประมาณสิบวัน แล้วก็เป็นตัวเล็กเห็นไหมคะตัวนี้
เป็นตัวเล็กๆอยู่ในนี้
เล็กเล็กเหมือน เล็กกว่าเม็ดสาคูอีกอะ
เล็กมาก
ใช่ไหม
ใช่ เนี่ย เล็กมาก นิดเดียว
แล้วตอนที่เป็นเล็กๆแบบนี้เราให้อาหารอะไรไหมคะ
ไม่ค่ะ ให้แค่นี้
ก็คือธรรมชาติเลย
ใช่ แล้วก็ผักกาดขาวจะกินแล้วโตไว
ผักกาดขาวสับไหมคะ
ไม่ค่ะ เอาไปเหมือนสลัดน้ำหน่อยหนึ่ง
ก็คือ
สลัดน้ำร้อนอะ ฆ่ายาอย่างเงี้ย
เป็นผักกาดขาว
ใช่
ที่จะให้เสริมจากตัวนี้ใช่ไหมคะกะหล่ำมีให้ไหมคะ
ใช่
หรือว่าไม่
ไม่ค่ะกะหล่ำไม่ให้
ก็คือให้ผักกาดขาว อยู่ในนี้นานไหมคะ
ฟักอยู่อย่างเงี้ยประมาณสิบห้าวันจนกว่า
ฟัก
จนกว่าจะขาวหมดแบบนั้นอะ
อันนี้คือเขาออก
ออกหมดละ
จากไข่หมดแล้ว
ใช่ค่ะ
พอเขาออกแล้วเดี๋ยวเขาไต่ไต่แล้วลงน้ำเองเหรอ
ใช่ค่ะ หล่นลงน้ำเองโอกาสรอดสูง
ก็ตามธรรมชาติเขา
ใช่ค่ะ
เก็บไข่แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มาวาง
ใช่ค่ะ ใช่
ในตะกร้า เขาเรียกว่าเป็นการอบให้ให้เขาฟักตัวอ่อน
ใช่ ให้ฟักเฉยๆ ไม่ได้อบ ถ้าเป็นบางคนเขาก็เอาอบใส่กล่อง
อืม
ใส่กระดาษทิชชู่พันไว้
ค่ะ ค่ะ
รออาทิตย์หนึ่งเขาถึงจะให้มันออกให้หมด แล้วก็เอามาสลัดลงน้ำ แต่พี่ไม่ พี่เอาใส่แบบนี้เลย
อืม แบบธรรมชาติเลย
ใช่ โอกาสรอดสูง แล้วก็ลดการลืม เราไม่ต้องไปคอยเฝ้าดูมัน
อืมก็
เผื่อบางทีเราลืมอย่างเงี้ย
สะดวกแล้วก็ง่ายเราด้วยแล้วก็ให้เขาเรียนรู้วิธีการดำรงชีวิตตามธรรมชาติของเขาเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็จะมาเป็นนี้
อยู่บ่อนี้นานไหมคะ
บ่อนี้อยู่ตลอดเลย
ถึงอายุ
จนถึงสองเดือน
สองเดือนก็คือบ่ออนุบาลเนี้ย
จนจะแยกมาเป็นบ่อนี้กับบ่อนี้ ใช่ค่ะ
บ่ออนุบาลเนี้ยอยู่ตรงนี้สองเดือน
ใช่จนกว่าจะโต
พอสองเดือนแล้วจะขนาดเท่าไหร่คะ
สองเดือนก็จะประมาณ สองเดือนก็ประมาณเหรียญห้าสิบตังค์
เหรียญห้าสิบตังค์
ใช่ค่ะ
อ่าเหรียญห้าสิบตังค์สีทองทองนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมาเป็นบ่อนี้
พอเหรียญห้าสิบตังค์เราก็จะย้ายมาเป็นอนุบาลหนึ่งเหรอ
แยก ใช่ อนุบาลหนึ่ง นี่แยก อันนี้เริ่ม
ข้อสำคัญก็คือ
เลย
ที่เราเอากระเบื้องปิดไว้เนี่ย
กันฝน
กันน้ำฝนใช่ไหมคะเพราะว่าน้ำฝนบางทีเขามีมีกฎเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเหรียญไซส์เหรียญห้าสิบตังค์
เหรียญห้าสิบตังค์ เหรียญบาท อันนี้เริ่มเป็นละ เนี่ย เริ่มมีเท่านี้
อ่าอันนี้เขาเรียกว่าไซส์อะไรคะเหรียญบาทเหรอ
ใช่ค่ะ
น่าจะใหญ่กว่าเหรียญบาทหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะใหญ่กว่าแล้ว
เหรียญห้าหรือเปล่า
ทีนี้เราก็จะค่อยๆทยอยแยกออกมาเป็นไซส์ว่าอันไหนเป็นเหรียญบาท เหรียญห้าเหรียญสิบ
อืม อันนี้เหรียญบาทน่าจะได้เหรียญบาท <laughs> อันนี้ไอตัวนี้น่าจะเป็นเหรียญห้า
อันนี้ยังเป็นรวมอยู่
อ่ายังเป็นรวมอยู่
ยังไม่ได้แยก เหมือนกันกับสองบ่อนี้เหมือนกัน
อ๋ออันนี้จะเป็นบ่ออนุบาลตัวนู้นเป็นบ่อฟักไข่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นอนุบาลหนึ่งแล้วกัน
พอถึงเวลาที่มันจะเริ่มจะใหญ่แล้วอ่ะ ก็ต้องแยกไว้
ค่ะ
ว่าอันนี้จะเป็นอันนี้ อันนี้จะเป็นอันนี้ เพื่อที่แบบเวลามีคนมาดูก็จะได้สะดวกขึ้น
เปลี่ยนน้ำบ่อยไหมคะ
เปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละครั้งค่ะ
อาทิตย์ละครั้งบ่อตัวเนี้ยเปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละครั้ง
ใช่ค่ะ
แล้วบ่อเล็กมีเปลี่ยนไหมคะ
ไม่เปลี่ยนเลย
บ่อเล็กยาวเลยสองเดือนไม่เปลี่ยน
ใช่ค่ะ
สองเดือนไปดูทีแล้วก็มาย้ายลงบ่อบ่อนี้
ใช่ค่ะแล้วค่อยมาแยก
บ่อนี้ก็คือมันไซส์มันก็จะแบบค้าๆกันเนาะ
ใช่ค่ะ มีทุกไซส์รวม
อยู่บ่อนี้นานไหมคะ
อยู่บ่อนี้จนกว่าจะโตอ่ะ จนกว่าจะแยกไปอ่ะ เดี๋ยวต้องแยก อันนี้พี่ยังไม่ได้แยก
คือบ่อนี้จะดูประมาณอาทิตย์ละครั้งหรือว่าเดือนละครั้งอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ดูทุกวันแหละให้อาหารทุกวัน
ดูทุกวัน ให้อาหารอันนี้มีให้อาหารอะไรเพิ่มอีกไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแค่นี้เลย
มีแค่นี้เลยจริงๆไม่มี
หัวอาหารเม็ดอะไรก็ไม่มีเลยต้นต้นทุนก็คือ
ต้นทุนไม่มีแล้ว
ธรรมชาติเลยไม่มีแล้ว
เราลงทุนครั้งเดียว ลงทุนแค่บ่อ
ลงทุนแค่บ่อ
ใช่ แค่บ่อ
กับ
แค่ซื้อพันธุ์มา
กับพันหอยพันหอยเริ่มต้นอะลงทุนมาเยอะไหม
ตอนแรก อุ้ย ตอนแรกตอนนั้นมันแพงนะ คู่ละร้อยเลยนะ
ค่ะ
คู่ละร้อยตอนนั้นอะใช่
คู่คู่ละร้อยไซส์ไหนที่เราไปซื้อคู่ละร้อยมา
ใหญ่กว่าเหรียญสิบหน่อยเดียว ที่พี่ซื้อมานะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซื้อมาเยอะไหมคะ
ซื้อมาสามสิบคู่
สามสิบคู่
เนี่ยมันยังอยู่เลย อยู่ในบ่อนู้นบ่อสุดท้าย มันตัวใหญ่มากแล้ว
ปีหนึ่งปีกว่าๆแล้วยังอยู่อีก
ใช่ ยังอยู่
<laughs>
จนมันออกลูกเยอะแยะไปหมดแล้ว
อืมอ่ะอันเอ่อตรงนี้เป็นอะไรคะ
ท่อเปิดน้ำค่ะเปลี่ยนน้ำ
ตัวนี้ก็คือเราต่อท่อไว้สำหรับเปลี่ยนน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะต่อท่อไว้สำหรับเปลี่ยน
อืม
เปิดออกจับตัวหอยออกแล้วก็เปิดออก
เอาต้องเอาตัวหอยออกก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนน้ำแล้วค่อยเอาน้ำออกเราเอาตัวหอยไปพักไว้ที่ไหน
ใช่ค่ะ ในกะละมัง
ใส่น้ำไหม
ใส่ค่ะ ใส่น้ำ เหมือนถ่ายน้ำปลา
อ๋อเราต้องย้ายหอย
ใช่ค่ะย้ายหอยออกไปใส่กะละมังไว้
ไปใส่ในกระมังกระมังที่ใส่น้ำ
ใช่ แล้วก็เอาน้ำประปามาใส่แล้วก็วางทิ้งไว้เลยสองชั่วโมงแล้วค่อยมาเอาหอยใส่
อื
เอาหอยใส่เอาผักใส่
ม ค่ะ พอจากคัดไซส์บ่อนี้
แล้วก็มีในนี้แยกไว้ขาย
อันนี้คือแยกไว้ขาย
ใช่ค่ะอันนี้คือเป็นไซส์ละเป็นเหรียญห้าเหรียญสิบแล้ว
เหรียญห้านี้ขายตัวเท่าไหร่คะ
เหรียญห้าตัวละห้าบาทค่ะ
เหรียญห้าตัวละห้าเหรียญสิบตัวละแปด
เหรียญสิบ ตัวละแปดบาท อันนี้เป็นไซส์
ที่นี่เราเน้นขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
แล้วก็ขายแบบนี้
ขาย
ขายไซส์ขุน
ขายไซส์ขุน
ประมาณนี้
อืม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราขายคู่เท่าไหร่
คู่ละห้าสิบค่ะ
คู่ละห้าสิบ แล้วเป็นไข่มีขายไหมคะ
ไข่มีค่ะลังละสิบบาท
ลังละสิบบาทอันนี้ก็น่าจะเป็นร้อย
สองร้อยตัว
สองร้อยตัว
อย่างละสองร้อยตัว
อันนี้ ลังเนี้ยอย่างละสองร้อยตัว รอออเดอร์เย็นนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะอันนี้จำศีลไว้อยู่จะส่งอีกทีวันศุกร์
อืม จำศีลนี่หมายถึงเขา ทำอะไรคะ
เอาไปใส่ดินอะ
เอา
เหมือนกับธรรมชาติที่เขารู้ว่าน้ำหมดแล้วต้องหลับอะ
ก็คือนำหอย จากขึ้นจากน้ำอะไปใส่ดินเป็นไซส์เท่าไหร่คะตัวนั้น
ใช่ค่ะ แล้วแต่ลูกค้าสั่งเลยมีเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบอย่างเงี้ย
อืม
ลูกค้าสั่งไซส์ไหนก็จำศีลไซส์นั้น
ก็คือก่อนจะส่งเราจะเอาไปจำศีลก่อน
ใช่ค่ะ จำ
จับจากน้ำอย่างนี้ส่งเลยไม่ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวเขาน็อก
ใช่ตายหมด
อ๋อ ก็คือให้เขาไปจำศีลอยู่แบบนั้น
อืม
ประมาณกี่วันคะก่อนจะส่ง
สองวันค่ะ
สองวันเพื่อที่จะให้เขาปรับสภาพ
จำศีลสองวันส่ง หลับ
หลับ ให้เขาปรับสภาพในการดำรงชีวิต
เนี่ยมันอย่างนี้อยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเปิดให้ดู
ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ทำไปจำศีลแบบนี้เดี๋ยวส่งไปเดี๋ยวน็อก
ตาย ใช่ค่ะ
ไม่รอดใช่ไหมคะ
ไม่รอดตายหมด
เราให้อาหารอะไรไหมคะตรงนี้
ไหนคะ
ในในที่บ่อจำศีล
ไม่ให้ค่ะ ไม่ให้อาหารแล้ว
ไม่ให้อาหารให้เขาฝึก การดำรงชีวิตแบบนี้ใช่ไหม
เนี่ยค่ะ นี่ยังตายอยู่เลย
อันนี้ก็คือจำศีล
ใช่ค่ะ
มีแบบไม่รอดมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
มันจะเหมือนกับมันอยู่ในนาที่มันรู้ว่าน้ำหมดแล้วอ่ะจะต้องหลับอ่ะ
ค่ะ แล้วดินที่เราเอามาใส่อ่ะ
ก็เป็นตัวเบาๆแค่นี้
ดินที่เราเอามาใส่เป็น
ดินธรรมดาค่ะดินบ้านเราธรรมีดา
ดินธรรมดาม ฆ่าเชื้อมีอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
เป็นดินเพาะปลูกเป็นดินบ้านเราธรรมดาเขาก็จะหลับ พอหลับปุ๊บก็จะแค่ปิดฝาไว้แล้วก็ตัวเบา
เคยเอาดินถุงตามร้านขายต้นไม้มาใช้ไหมคะ
เนี่ยแหละดินอันเนี้ย
อันนี้แหละใช้ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช้ได้ เหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้ก็จำศีลไว้
ก็แล้วแต่สะดวก
อันนี้เป็นไซส์ใหญ่
อันนี้เป็นไซส์ใหญ่
อันนี้เดี๋ยวเปิดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตรงนี้ให้ดูตัวใหญ่
ได้ค่ะ เรามีการจัดการระบายน้ำล้นอะไรไหมคะ หรือว่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีก็เราก็ปิดกระเบื้องอยู่แล้ว
ไม่มีระบบน้ำวน
กระเบื้องนี่ปิดทั้งวันไหมคะ
ไม่ค่ะ ปิดเฉพาะฝนตก
ปิดเฉพาะฝนตก พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี้ก็เอาเป็นกระชังบกเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นกระชังบก เป็นกระชังบกมันจะเก็บไข่ง่าย ที่ใส่กระชังบกอะ
เก็บไข่ง่าย
ถ้าใส่ปูนมันจะเก็บไข่ยากนิดนึง เพราะว่ามันแสะยาก
อืม
เนี่ยค่ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราได้บำรุงอะไรพิเศษไหม
ไม่ค่ะ เลี้ยงเหมือนกัน
แต่จะเห็นมีเอ่อผักตบ
ใช่ค่ะ
แต่บ่อบ่อไซส์เล็กจะไม่มี
ไม่มีผักตบ เลี้ยงคล้ายๆกันเลย จะเน้นแค่ผักจากธรรมชาติ แหนจากธรรมชาติ
อันนี้ก็คือกระชังที่ขุนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ใช่ค่ะ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาก็จะผสมพันธุ์กันแล้วเขาก็จะมีไข่
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอาไว้ขายไข่อย่างเดียว
ข้อดีของการเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในกระชัง ก็คือจะเก็บไข่ง่าย จะแซะไข่ออกง่าย ถ้าเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ การเก็บไข่เขาจะเก็บยาก
นี่ไงไข่เต็มเลย
ไข่เต็มเลย
<laughs> วันนี้ยังไม่ได้เก็บ
ตรงกระชังเนี้ยใช่ไหมที่เราลงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ไปซื้อเขาคู่ละร้อย
กระชังนี้
ก็ยังอยู่
ยังอยู่นี่ไง
หนึ่งปีผ่านไปคู่ละร้อย เอามากี่คู่นะคะ
ก็ยังอยู่ ซื้อมาสามสิบคู่
สามสิบคู่สามสิบคู่แต่ก็ยังอยู่ ยัง ยังสามารถผลิตเงินทำเงินให้อยู่ เป็นการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนกลับมาเยอะมาก ไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อันนี้จับได้ไหมคะ
จับได้ค่ะ มันกำลังกินอยู่เฉยๆ มันกินทั้งวันแหละ
ได้ไหม กินทั้งวัน อันนี้
มีอัตราส่วนไหมครับ ตัวผู้กี่ตัว ตัวเมียกี่ตัว
ตัวผู้ตัวตัวเมียสิบตัวผู้สามค่ะ
ตัวเมียสิบตัวผู้สาม อันนี้เป็น
ตัวผู้
ตูดตูดขาวเป็นตัวผู้ ให้ดูตรงตูดค่ะ
อันไหนอร่อยกว่ากันครับ ตัวผู้ตัวเมีย
<laughs> ไม่รู้ ไม่เคยแยก
ส่วนมากยัง ยังเลี้ยงแบบ
มีต้มกินบ้างเป็นบางครั้งคราว
ยังเลี้ยงแบบอ่า เน้น อันนี้ตัวเมียใช่ไหม อ่า อันนี้ตัวเมีย ตัวตัวเมียจะ ตูด ตูดอาจจะแบบ อันเนี้ยจะตูดขาวใสๆหน่อย อันนี้จะออกลายออกเหลืองๆค้ำๆหน่อย
อันนี้ตัวผู้กับตัวเมีย
อันนี้คือผสมพันธุ์กันหรือเปล่า
ใช่
อ๋อ อันนี้คือเขาผสมพันธุ์
แบบนี้
อืม
ฝนตกวันนี้เขาจะจับคู่ไวหน่อย
อ่า ถ้าถ้าฝนตกจะเหมือนกระตุ้นบรรยากาศ
ใช่
จับคู่ไว้
ไข่เยอะ
แล้วเราก็จะมาดูไข่ทุกวันเหรอคะ
ใช่ค่ะ เจ็บไข่ทุกวัน
เก็บไข่ทุกวัน
ไข่ทั้งปีเลยหรือเปล่า
ไข่ตลอดเลย
ไข่ตลอด บ่อเนี้ยกี่กี่คู่คะ
บ่อหนึ่งประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบคู่
เจ็ดสิบแปดสิบคู่
มีกินกันบ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะ ถ้ามันมีอาหารอยู่แบบนี้มันจะไม่กินกัน ถ้าไม่มีอาหารกินอ่ะมันถึงจะกินกัน มันจะดูดกันเอง ไม่ถึงกับกินได้หรอก แต่มันจะต้องมีอาหารตลอดเวลา เห็นไหมมันดูดตลอดเวลา กินตลอดเวลา
คิดว่าตลาดตอนนี้ยังไปได้อีกไหม
ไปได้ค่ะไปได้ไปต่อได้อีก
ไปได้อีกเนาะ ไปต่อได้อีกสำหรับแบบคนที่อยากสนใจอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะ เป็นอาชีพเสริมได้ดี
มีเท่าไหร่ไม่พอขาย
ดีเลยแหละ ใช่
อันนี้ไข่ที่เห็นอยู่นี่คือมีออเดอร์หมดแล้วมีเจ้าของหมดแล้ว
ใช่ มีเจ้าของ
ตลาดของเราหลักๆเลยอ่ะ ที่ขายที่ไหนคะ
ตอนนี้เป็นตลาดออนไลน์ค่ะ
ตลาดออนไลน์ ส่วนใหญ่เลย
ใช่ ส่วนใหญ่ เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีแบบลูกค้าแบบ สนใจมาดูมาชมว่าเราเลี้ยงแบบไหน เราทำแบบไหน แล้วก็ซื้อกลับไปเลี้ยงก็มี
ก็จะมีคำแนะนำให้
ใช่ค่ะ เฟิร์มอีกที
เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองเนี่ยที่ที่คุยกันเหมือนมันยังไม่เหมือนมันง่ายมันยังไม่เจอปัญหาอุปสรรคอะไรแล้วจริงๆแล้วปัญหาอุปสรรคในการเลี้ยงมีไหมคะ
ปัญหาหลักๆเลยก็น่าจะเป็นเรื่องน้ำอย่างเดียวเลย
เรื่องน้ำ
ไม่ปล่อยให้น้ำเสีย
อื
อย่างเดียวเลยก็เลี้ยงรอดแล้ว
ม
อาหารการกินก็มีแค่ผักอย่างเดียว
แล้ว
ไม่มีอย่างอื่น
ไม่ได้เสริมอาหารเสริมอะไรเลยแล้วตัวของบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อะเราเปลี่ยนน้ำบ่อยไหม
ไม่ค่ะ อาทิตย์ละครั้งเหมือนกัน
ก็ ข้อแตกต่างในเลี้ยงบ่อวงกับในกระชังบกมีอะไรแตกต่างกันไหมคะ
ไม่มีที่ใส่แบบนี้เพราะว่ามันเก็บไข่ง่ายอย่างเดียว
ไม่มี เก็บไข่ง่าย
มันก็คล้ายๆกันกับเลี้ยงอันนั้นกับแบบนี้ คล้ายๆกัน
ก็ได้ผลผลิตมาคล้ายๆกัน
ใช่
แล้วตัวผักตบอะไรเนี่ยก่อนที่จะมาลงบ่ออะค่ะต้องมีแบบล้างอะไรไหม
สอง ไม่ค่ะ ล้าง ใช่ค่ะ ล้างอย่างเดียว
ล้างแล้วก็มาลงบ่ออันนี้ก็คือผักตบธรรมชาติเราไปเก็บมา
ผักตบธรรมชาติ จอกธรรมชาติ แหนธรรมชาติ ธรรมชาติหมดเลย
อืม
พนัสยังอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ยังหาง่ายอยู่
ใช่ หาง่ายมาก เราคือลงทุนแบบ น้อยอะ น้อยมากๆ
แล้วคำถามยอดฮิตของทุกที่ที่ที่เราไปผู้ชมเขาอยากรู้คำถามยอดฮิตเลย รายได้เป็นยังไง ตลาดยังไปได้อีกไกลไหม
ตลาดยังไปได้อีกไกล
ค่ะ
ไกลมาก เพราะว่าเรายังไม่เคย ยังไม่มีใครไปถึงเนื้อ ตลาดยังไปได้อีกไกล สำหรับรายได้ของที่นี่ก็คือ สองหมื่น สองหมื่น บาทต่อเดือนประมาณ
ต่อเดือนไม่ไม่หลุดนี้
ไม่หลุด
อันนี้คืออาชีพเสริม
เกินไปก็เล็กน้อย แต่
ก็แล้วแต่รอบของออเดอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ร้อยแต่แล้วแต่รอบของออเดอร์ แล้วก็แล้วแต่จำนวนหอยเราแค่นั้น
อืมหอยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายเป็นคู่ คู่ละเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะ คู่ละห้าสิบ
ถ้าไซส์เหรียญสิบกี่บาท
ไซส์เหรียญสิบตัวละแปดบาท
ไซส์เหรียญห้า
ไซส์เหรียญห้าตัวละห้าบาทค่ะ
แล้วไซส์หนึ่งบาท
ไซส์หนึ่ง ไซส์หนึ่งบาทตัวละสองบาท แล้วก็ไซส์สองบาท
ตัวละสองบาท
ไซส์เหรียญสองบาทตัวละสามบาท
อืม แล้วเหรียญห้าสิบตังค์อีก
ไม่มี
ไม่มีอย่างนั้นยังไม่ขาย
<laughs> เหรียญห้าสิบตังค์ไม่ส่งค่ะ
ไม่ส่ง
เพราะว่ามันมันยังเด็กอ่ะ
ก็คือขุนก่อน กลัวไม่รอด
ใช่ เปลือกมันจะแตก มันกระทบกันง่าย มันก็แตกแล้ว
อันนี้กำลังผสมพันธุ์
ใช่ มันจับคู่กัน
คือกินตลอดเวลา แล้วก็ผสมพันธุ์เรื่อยๆ ไข่มีให้เก็บทุกวัน
มีให้เก็บทุกวันค่ะ
บางคนเขาเรียกหอยเชอรี่ทองคำ
<laughs>
สรรพนามนี้ใช้ได้ไหมคะ
ได้อยู่นะ
สำหรับคนที่สนใจ สามารถติดต่อพี่ได้ทางไหนบ้างคะ
ก็ทาง เฟซบุ๊ก ซุ้มธนโชติ แล้วก็ทางเพจธนโชติฟาร์มหอยเชอรี่สีทอง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี
อ่าจังพิกัดก็คือพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี ติดต่อเบอร์โทรได้เบอร์อะไรคะ
โทร ศูนย์แปดเจ็ด สองเก้าสอง หนึ่งเก้าหกหนึ่ง
อ่าสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่อั๋นมากๆนะคะ ในการให้คำปรึกษาในการให้คำแนะนำสำหรับการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ